โอ้ องค์ละล้านดีนะ
ล้านแล้ว องค์ละล้าน
องค์ละล้านก็สิเอาเลยล่ะ
พระกริ่งพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 109 ปีกรมตำรวจวาระที่ 5 ณ วัดไร่ขิงพระอารามหลวง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม กับพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่แห่งประวัติศาสตร์ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท วัดพระธาตุหมื่น จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีอธิษฐานจิตพระกริ่งพุทธโสธร รุ่นประวัติศาสตร์ 109 ปีกรมตำรวจในครั้งนี้ด้วย ซึ่งพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 109 ปีกรมตำรวจ เป็นวัตถุมงคลที่ปลุกเสกทั้งหมด 5 วาระ เรียกว่าห้าวารีปาฏิหาริย์ ซึ่งเป็นพระพี่น้องทั้งห้าองค์ที่ลอยน้ำมาตามแม่น้ำสายหลักของภาคกลางทั้งห้าสาย จึงได้ทำพิธีพุทธาภิเษกถึงห้าวาระเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง โดยเริ่มวาระแรกที่วัดหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา งานบุญเดือน 5 ถึง 4 วันด้วยกัน วาระที่ 2 ณ วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ วาระที่ 3 ณ พระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร จังหวัดสมุทรสงคราม และวาระที่ 4 ณ วัดเขาตะเครา จังหวัดเพชรบุรี จนถึงวาระที่ 5 วาระสุดท้ายคือวัดไร่ขิง พระอารามหลวง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม
นะครับ
โอ้ ครับ ขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขอประทานเมตตาหลวงปู่จารพระกริ่งโสธรเนื้อทองคำครับ
โอ้ องค์ละล้านดีนะ
ล้านแล้ว องค์ละล้าน
องค์ละล้านก็สิเอาเลยล่ะ
นอกจากนี้พระกริ่งพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 109 ปีกรมตำรวจยังเป็นวัตถุมงคลที่ได้รวมพระเกจิอาจารย์ดังเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกและนั่งอธิษฐานจิตไว้มากที่สุดอีกด้วย เวลา 17 นาฬิกา 59 นาที สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยาราม เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และประธานจุดเทียนชัย
ซึ่งความสำเร็จ ซึ่งความสำเร็จ จงทุกประการเทอญ
พระกริ่งพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 109 ปีกรมตำรวจ เป็นวัตถุมงคลที่งดงาม และยังจัดสร้างขึ้นเพื่อทำนุบำรุง และเป็นประโยชน์ต่อศาสนา ในการสนับสนุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณร และในส่วนภาคประชาสังคม และประชาชนอีกด้วย ทีมงานสะพานบุญของสุพรรณ ขอเป็นตัวแทนขอบคุณผู้มีจิตศรัทธา และผู้ใจบุญทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วย